สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาให้ทุกคนได้เห็นถึงความน่ารักนะคะ ของตงตงเบสคือแบบนางน่ารักมากนะคะ ตอนแรกดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้แบบรู้จักว่าตงตงนางคือใครนะคะ รู้แค่แบบอ๋อก็คือพระเอกช่องวันใด ๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เป็น FC ใดๆนะคะ แต่พอนางออกมาออกช่องของเบสคำสิงนะคะ เราได้เห็นสายตา ของตงตงคือแบบตายสนิทเลยทำไมตงตงเป็นคนที่แบบ ยิ้มและส่งสายตาแล้วทำให้ตายสนิทขนาดนี้นึกแบบคลิปนี้น่ารักมากนะคะ ได้เห็นถึงแบบความเบสอะเขาแบบ เอ้ยเขาน่ารักอะเหมือนเขาแบบคลิปนี้คือแบบว่าน่ารักมากดูแบบหลายรอบมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันแบบเต็มๆโดยที่ไม่พากนะคะ แล้วทุกคนแบบฟินกับนางมากใดๆเลยนะดูสิน่ารักแบบ ยิ้มไม่ทีสบตาเนี่ยกูตายเลยจริง ๆนะคะ ตายสงบ ไปดูกันเลยค่ะ
แล้วทำไมกอดทุกคนน่ะแล้วไม่กอดเบสเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เราเบสกอดแบบคนอื่นได้ไหม
ดอกก่อนเลยเบส
โอ้เมื่อกี้พี่กอดคนอื่นแน่นกว่านี้อีก
ทำไมเบสต้องอิจฉา
ก็พอแล้ว
ไอ้เบส แม่ แม่หนูไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แล้วนะมือหายแล้วนะแม่ แม่กอดผู้ชายแล้วมือหายลูกไม่ยอมนะ แม่ลูกแม่ลูกแม่ลืมเจ็บมือ
เอาลืมเจ็บมือเลยอะ
น่ารักมากเห็นไหมคะนี่มาดูประวัติของตงตงดีกว่านะคะ คือตงตงเนี่ยนางเป็นเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 12นะคะ แต่ว่านางตกรอบแรกไปซะก่อนนะคะ นางเสียงดีแต่ว่านางร้องเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ แล้วนางก็ได้แบบมาถ่ายแบบแล้วก็ได้เป็นพระเอกนะคะ รับรองว่าแบบ ดังมากนะคะและช่วงนี้ก็คือผลงานของนางก็คือสุดรักแซบอีหลีทางช่องวัน แล้วก็มีเรื่อง วันทองด้วยนะคะ เล่นเป็นพลายงามเนาะลูกของวันทองแล้วก็ขุนแผนนั่นเองนะคะ แบบงานดีงานเลิศมากนะใดๆคือเวลานางยิ้มนะคะ คือตายเลยจริง ๆนะคะ ใครที่แบบว่า อยากไปติดตามผลงานของตงตงนะคะ ก็ทางช่องวัน 31 เลยนะคะ ก็ลองไปให้กำลังใจนะแบบโอ้น่ารักอะ น่ารักไม่ไหวแล้วจริงๆอ้าว เออแล้วก็มีข่าวว่าเบสอะเพิ่งแบบโดนแฟนบอกเลิกมาแค่วันเดียวเองก็แบบ move on แล้วเหรอเอาจริงๆนะคือแบบว่าแค่แฟนบอกเลิกเสร็จนะคะแล้วก็แบบมีคนอย่างตงตงเนี่ยแบบมายิ้มให้แล้วก็แบบว่า เออมายิ้มให้ก็ใจสลายแล้วก็ไปตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเหมือนกันเอาจริงๆนะในเมื่อแบบบอกเลิกฉันแล้วอะฉันก็ move on ต่อไม่รอแล้วนะคือแบบ คือแบบน่ารักมากอะไม่ไหวแล้วอะจริง ๆ แต่ว่าคู่นี้เขาจะเป็นคู่จริงหรือคู่จิ้นก็แบบน่ารักเนาะก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเล่าเรื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ